สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for you ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง สอง นาทีทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ Free Swap ด้วย ถ้าใครสนใจ Line ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ อี ซี บี ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยตามคาดนะครับ ธนาคารกลางยุโรปมีมติคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวานที่ผ่านมาตามการคาดการณ์ของตลาดครับ โดยเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเลยนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ครับนักลงทุนครับ อี ซี บี หรือว่าธนาคารของสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับธนาคารกลางเขามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สิบ ครั้งติดต่อกันแล้วนะครับรวม สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การคงอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนั้นส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราดอกเบี้ย Refinance อยู่ที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การประกาศคงอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี นั้นมีขึ้นหลังเงินเฟ้อในยูโรโซนชะลอตัวลงสู่ระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน และดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ รวมภาคการผลิตและภาคการบริการของยูโรโซนนั้นก็ร่วงลงสู่ระดับ สี่สิบหกจุดห้า ในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็เป็นการบ่งชี้กิจกรรมทางธุรกิจนะครับอยู่ในภาวะหดตัว ทั้งนี้ อี ซี บี เนี่ยได้มีการเริ่มวงจรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ โดย อี ซี บี คาดการเงินเฟ้อในยูโรโซนแตะระดับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า และก็ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของ อี ซี บี ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน ข่าวดังกล่าวก็แน่นอนเลยครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ให้กับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรนะครับปรับตัวกลับลงมาอยู่ในเทรนขาลง ในระยะสั้น แล้วก็ภาพใหญ่ก็ยังเป็นเทรนขาลงเช่นเดียวกัน แน่นอนครับการลงของ อี วาย ยู เอส ดอลลาร์นั้นมันได้ช่วยสร้างแรงสนับสนุนทำให้ Dollar Index ของเราเนี่ยขยับปรับตัวสูงขึ้นเกือบจะกลับขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ high เดิมอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้านักลงทุนถามว่าแล้วแบบนี้ยูโรจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับคุณคะโดยภาพรวมแล้วเราก็ยังคงให้น้ำหนักหน้า sell อย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากนักลงทุนจะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจเกี่ยวกับภาค การบริการนะครับนั่นคือภาคการผลิตต่างๆเนี่ยมันมีการชะลอตัวลง กิจกรรมทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงดังนั้น โดยพื้นฐานแล้วตัวยูโรเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรที่ดีเท่าไหร่ครับผมขอบคุณครับ